ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากๆครับ ถ้าจะดูหนังผีไทยสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยากมากๆครับ แต่ถ้าว่าเราก็อยากจะรีวิวเราก็อยากจะลองก็ลองดูครับ แต่ก็ต้องบอกว่า พูดตรงๆเลยนะครับ หลังจากที่ดูจบเนี่ย หนังเรื่องผีของไทยเรื่องนี้กับรถทัวร์ วี ไอ พี เรื่องนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกดีมากๆครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรที่น่ากลัวเลยครับ เป็นหนังผีที่ทำให้ผมรู้สึกดีอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ เป็นหนังผีที่ดีมากๆครับทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่กลัวผีอีกเลยครับ แล้วก็ เป็นหนังผีไทยที่ผมดูเนี่ย มันนึกย้อนไปถึงหนังผีหรือว่าหนังไทยสมัยเมื่อก่อนนะ สมัยหนังไทยแบบสมัยตะก้อนตะก่อนเลยครับ สมัยที่หนังไทยก็ยังไม่ค่อยมีบทอันซับซ้อนอะไรมากมายครับ ตัวละครที่มีอยู่ภายในเรื่องก็ถูกจัดวางมาแบบว่าใส่เข้ามาเพื่อขอมาทีอะไรประมาณนั้น คือนึกภาพออกหรือเปล่าครับ ก็ข้อดีก็น่าจะเป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ แต่ละคนที่มาแสดงภายในเรื่องครับ มันทำให้ผมเนี่ย เอออยากดูว่าอายูทูบเบอร์เนี่ยเขาจะแสดงหนังได้ดีขนาดไหนครับ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คแป๊บโฮหรือว่าคนอื่นๆก็หลายๆคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาต่างๆนานามากมายนะครับ ก็ส่วนตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งก็คือน่าจะเป็นลุงโทนี่ครับทำให้ผมเนี่ยอยากดูหนังเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่ผิดหวังครับว่าลุงโทนี่ก็ทำออกมาได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออผมสามารถดูหนังเรื่องนี้ได้จนจบนะครับ และอีกหนึ่งข้อดีก็คงจะเป็นการรวมเหล่ายูทูบเบอร์ที่หลายๆคนชอบนั่นแหละครับ รวมอยู่ด้วยกันมันน่าจะมีประมาณนี้ครับ โอเค ถือว่าเราชมหมดแล้วนะเอานะเอานะ <laughs> ต่อจากนี้จะเป็นการบ่นแบบเต็มรูปแบบนะครับ โอเค ไม่เกรงใจแล้วนะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียดายนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกถึงหนังไทยสมัยเมื่อก่อนแบบหลายเรื่องเอามากๆครับ สมัยที่หนังไทยยังไม่ค่อยมีบทมี อะไรที่ซับซ้อนมากมายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่อนข้างเสียดายว่าจริงๆมันควรจะทำได้ดีกว่านี้กับหนังเรื่องที่มีพื้นที่พื้นที่หนึ่ง คือเราน่าจะเห็น หนังหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหรือว่าหนังต่างประเทศนะครับที่ ส่วนมากจะเป็นหนังที่มีพื้นที่พื้นที่ปิดอยู่ในโซนโซนหนึ่งแล้วก็มีความอ่าอึกระทึกระทึกขวัญในนั้น เนื่องด้วยเป็นหนังที่มีพื้นที่ปิดมันสามารถที่จะเล่นกับความกดดันของตัวละครภายในเรื่อง หรือจะเล่นกับความกดดันของคนที่เข้าไปดู เออมันก็จริงๆมันก็สามารถทำได้ แต่ว่าหนังเรื่องนี้เขาไม่ทำอย่างนั้นครับ บททุกสิ่งทุกอย่างก็คือต้องบอกว่าเหมือนใส่มาเพื่อมันให้ให้มันมีเฉยๆครับ เราตัวละครแต่ละตัวที่ออกมาก็คือ เป็นตัวละครแบบด้านเดียวแบบมิติเดียวครับ ไม่มีมิติไม่มีความพัฒนาอะไรยังไงเลย คือแบบ ใส่เข้ามาเหมือนของมาที การดำเนินเรื่องก็แบบเส้นตรงแบบตรงจ๋าๆไม่มีอะไรที่ สลักซับซ้อนส่วน เรื่องครินส์มันก็มีแต่ว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่าเออเหมือนหนังไทยสมัยเมื่อก่อนถ้าพูดถึงก็ น่าจะเป็นป๊าแปดแปดหนังของพี่พจน์อานนท์อะถ้าใครจำได้ก็ ออกคล้ายๆกันนะเป็นหนังพื้นที่ที่มีพื้นที่ปิดเหมือนกันแล้วเป็นหนังที่มีพื้นที่แบบจำกัด แล้วก็มันจริงๆมันควรจะเล่นกับความกดดันของคนดูได้เนาะกับหรือว่าเล่นกับความกดดันของตัวละครภายในเรื่องแต่ว่า มันไม่มันไม่สามารถทำได้เลยครับมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อยต้องบอกว่าผมรู้สึกอึดอัด ไม่ใช่อึดอัดแบบรู้สึกดีนะครับรู้สึกแบบ อ่าอินไปกับตัวละครในเรื่องครับอึดอัดที่ผมอึดอัดนี่ก็คืออึดอัดแบบว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีครับทั้งๆที่หนังมีเวลาแค่แปดสิบห้านาทีแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นชาติเลยครับ ก็คงจะมีเพียงแต่ลุงโทนี่เท่านั้นที่ทำให้ผมรู้สึกดู ได้หนังเรื่องนี้ได้แบบยาวๆนะครับอะไรประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ เราพูดถึงอะไรไปบ้างนะตัวละครที่ไม่มีมิติอ่าบทด้านๆแบบไม่มีอะไรจืดๆจางๆผีที่พยายามทำให้น่ากลัวจัมป์กงจัมป์สแกร์อะไรก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเออมัน ขนาดนั้นนะครับก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าหนังไทยเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมพูดได้แค่ว่าเออก็โอเคอ่ะก็ได้ได้ก็น่าจะเป็นหนังเกรด บี ทุนต่ำอีกเรื่องนึงหรือเปล่านะครับ ที่ผมรู้สึกว่า โอเคพี่ก็อยู่แค่นี้แหละนะพี่ก็อยู่ประมาณเท่านี้แหละอืมผมผมก็ไม่ได้อยากจะบ่นอะไรมากมายนะครับเพราะว่า คือทุกวันนี้นะครับก็ต้องพูดไปว่า ในปีนี้นะครับหนังไทยเนี่ยเขาแข่งขันกันเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นวิมานหนามล้านมากหรือแอนิเมชันต่างๆนานามากมายที่กำลังจะออกมาของไทยในปีนี้คือแบบ หนังไทยในปีนี้คือแบบเป็นยุคแห่งการแข่งขันแล้วนะครับคือมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ หนังไหนที่ดีก็คือดีไปเลยได้รอบฉาย หนังไหนที่ไม่ดีก็คือเดี๋ยวก็น่าจะโดนลดรอบฉายลงเองนะครับเพราะว่าปีนี้หนังไทยเข้าเยอะมากๆแล้วก็ทุกวันนี้นะครับผมต้องขอชื่นชมว่า หนังไทยเนี่ยเริ่มที่จะแข่งขันกันเองมากขึ้นว่าฉันต้องทำหนังให้ดีต้องทำหนังให้มีบทที่ดีเนื้อเรื่องที่ดีพล็อตเรื่องที่น่าสนใจ อะไรประมาณนั้นครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นม้ามืดที่แบบมืดจริงๆครับมืดจนแบบไม่เห็นอะไรเลยครับพยายามจะเข้ามาแทรกความสำเร็จของหนังไทย ในปีนี้แต่ว่ามันกลับทำไม่ได้มันค่อนข้างน่าเสียดายครับผมก็ ไม่อยากจะบ่นอะไรมากมายครับอืมไม่น่าจะบ่นมากมายนะแต่ว่าบ่นไปซะเยอะเลยนะครับอ่ะโอเค สำหรับรถทัวร์ วี ไอ พี นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหนังไทยที่ผมก็พูดอะไรได้ไม่มากนะครับเพราะว่า ก็อยากจะให้แบบเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปตัดสินใจด้วยตัวเองว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นเพียงแบบรีวิวคร่าวๆของผมก็เพียงเท่านั้นนะครับเออเป็นประมาณว่าเข้าไปดูแล้วก็มาบอกทุกคนว่าสำหรับส่วนตัวนะย้ำนะครับความรู้สึกส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกยังไงนะครับกับหนังเรื่องนี้นะครับผมอ่ะต่อจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เอ่อเรื่องนี้ผมให้ สัก เอ่อ สี่เต็มสิบแล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ